ทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปการใช้แพะตัดต้นไม้กันมาแล้วบ้างใช่ไหมครับแต่บอกเลยว่าวิธีการใช้แบบนี้เป็นวิธีที่ผิดเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการใช้ที่ถูกต้องให้ดูกันก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับใครที่ไม่อยากฟาร์มเพชรเองนะครับผมเพชรเกมนี้มันฟาร์มยากเนาะก็เข้าไปดูไก่เพชรตึงๆโหดๆได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยตามปกติแล้วนะครับ trick นี้นะครับทุกคนนะครับก็จะปลูกต้นไม้นะครับเป็นทางยาวไปเรื่อยๆยิ่งเราปลูกเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งไกลเท่านั้นใช่ไหมทุกคนและตอนเก็บนะบอกเลยว่ายิ่งโคตรลำบากนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่มันล้มเนี่ยมันอยู่ไกลมากๆนะครับทุกคนเราต้องค่อยๆเก็บนะครับแล้วก็เอาไปใส่ที่แคมป์ไฟแต่จริงๆแล้วนะครับวิธีการปลูกที่ง่ายที่สุดและเก็บง่ายที่สุดเลยนะครับให้เราทำแบบนี้ครับทุกคนหนึ่งเลยนะครับให้เราเลือกปลูกที่ข้างแคมป์ไฟเลยครับใกล้ๆเลยนะครับเราจะได้เก็บง่ายๆเนาะขั้นตอนที่สองเวลาเราปลูกนะครับให้เราปลูกซ้อนกันแบบนี้พอเวลาต้นไม้มันโตนะครับมันก็จะโตอยู่แค่ที่เดียวให้เราปลูกแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับซ้อนไปเรื่อยๆนะครับกี่ต้นก็ได้นะครับตามใจเราเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กัน
Yeah, boy.
เห็นไหมครับทุกคนเวลาแพะมาชนนะครับมันก็จะตัดต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับและเวลาเราใช้งานนะครับก็สะดวกมากๆเพราะมันอยู่ใกล้กองไฟไหนใครมีทริคการใช้แพะตัดต้นไม้ที่เจ๋งกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย